โค้ชมาโคน่าจะแจ้งตำแหน่งเพื่อนนะผมว่าเพราะโค้ชมาโคคานอยู่ใกล้ๆครับโค้ชมาโคคานอยู่ใกล้ๆกับ
ใช่ครับ ฮะ
EJ บอกรำคาญยิงทิ้งไปก่อนเลยแล้ว EJ เห็นในสโมก นอน แล้วมีทาริอุสเล็งเหมือนกันอู้แล้วเล็งไปที่โค้ชมาโคครับแต่ว่าเขาออกไปทางขวาแล้ว
โอ้โห
แล้วพีไฟเข้าไปนะศพแล้วเผยตำแหน่งมา EJ โดนวงฟ้าพี่อาร์ดูเลือดเหลือ55พลาดแล้วครับ แล้วขาวหลบเข้าในสโมกมา EJ นอนมาได้แฟดมาโถมไปข้างในอีกลูกหนึ่ง
อุ้ย
วงฟ้ามามิทะลุขาวเข้าสโมกมา
อุ้ย
EJ ตั้งเป้ารอ
โอ้โหแล้วยางหน้าไม่
แล้วชนไปอีกทีเละเทะไปหมด
<laughs> ขับยากฮะขับยาก
แล้วฮะสวดมนต์ออกมาแล้วจังหวะนี้จุดพลุขึ้นฟ้ากันสทีมลิควิดครับทั้งแฟดทั้งระเบิดดูครับแล้วดูเรียบร้อยเลยฮะทีวันล้อมันไปไม่รอดจริงๆให้พิซซ่าได้เป็น1
ครับ <laughs>
kill ครับโค้ชมาโคก็ได้เป็นอีก1 kill แล้ววงอัปเดตมายังกลางๆอยู่
โอ้โห
DA ที่เกาะเอาตัวรอดอยู่ใต้อุโมงค์นี่ถือว่าดีนะ
ใช่ครับ ยังอยู่ได้ต่อครับตอนนี้แล้วดูครับว่าจะจบก่อนหรือเปล่าครับสำหรับเฟสที่9
ใช่ครับฮิคาริของแอฟริกาฟีครับดูว่าขยับขยื่นดูตอนนี้เหลือ3คนนะแอฟริกาฟีเสียฮันเซียไป
ไอ้แคท
เฮ้ย
นี่ฮะ
นะครับวิ่งกันต่อสำหรับฮิคาริกับเอแคทครับ วิ่งเข้าวงนะไม่ใช่อะไรครับดูครับข้ามมาอีกด้านหนึ่งแล้วมีระเบิดมาจากฟ้าโอ้โหเดอร์แทบเกือบน็อก
โอ้โหดูครับ
เอแคทเดินขึ้นมา เห็นเอแคทเห็นเคาะมา headshot ทีตกรถและ follow ซ้ำไปครับจากเอแคทเก็บทีมมาจากเกมไป
ใช่ครับ
เราดูครับ DA ครับเริ่มขยับเขยื้อนเหมือนกันนะพี่อาร์ต
โอ้โห
DA เริ่มขยับเขยื้อนเหมือนกันนาวีอยู่บนหัวพวกเขาครับเหลือเบสโทกับเดอะแท็บแค่2คนเท่านั้น
ใช่ครับ
นี่คือ4ทีมสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมย้ำนะครับไม่ได้แชมป์เล่นใหม่นะฮะ
เออ
สวยที่สุด DA กับ F9 ปีว่าจำนวนคนเหลือเยอะแต่ว่าเบสโซกดอยู่เบสโซกำระเบิดมาเบสโซกำระเบิดหน่วงนานๆหน่อยหน่วงนานๆแล้วปาแรนดอมออกมาแล้วสแมนครับไป headshot อาบิซ่ามาทีมที่จบอันดับ4ไปแล้วครับ
เอ้ยเหลือ3ทีมสุดท้ายตอนนี้ฮะนาวีและน่าจะรอดยากครับสำหรับนาวีแล้วดูแอฟริกาพีเกลรออยู่แล้วครับ
อย่างนี้ DA แจมสวยเลยนะ อย่างนี้ DA แจมสวยแล้วฮิคาริกับเอแคทครับดูครับเอแคทไปน็อกเดอะแท็บเบสโซโดนเกมจาก เอแคทและฮิคาริก็ไปเก็บเบสโซไป DA จะมาแจมเหลือ2ทีมตอนนี้พี่อาร์ DA กับแอฟริกาฟิก
เอาละครับท่านผู้ชมครับแอฟริกาฟรีอยู่ ด้านบนที่สูงนะครับจะใจร้อนลงไปปิดหรือเปล่าครับ3-3เท่ากันด้วยครับตัวผู้เล่นครับเสียไปทีมละ1คน
ใครก็ได้เตือนเอแคททีฮะระวังน็อก
<laughs> ระเบิดฮะ ไฮแองเกิลเลยฮะเมื่อกี้
อุ้ยเอแคทครับไม่ฝืนแล้วนะครับแล้วโค้ชมาโคขยับขึ้นมา โค้ชมาโคขยับขึ้นมา แล้วดูฮิคาริฉีกตัวเองมาด้านซ้ายหวังจะคอย cover เพื่อนแต่ยิงฟรีครับ EJ บอกให้เพื่อนมีเสียงมาตรงนี้แล้วดูไต่อยู่ด้านบนมิทาริยุสออกไปโดนยิงฟรีแน่นอน แต่ว่าโค้ชมาโครอจังหวะอยู่โค้ชมาโคบอกอย่าเพิ่งออกเพื่อนเดี๋ยวถ้าออกผมจะยิงให้
เออ
เฮ้ย แล้วยิงฟรียิงฟรีมาของเอแคทโค้ชมาโคแล้วยิงใส่รถยิงใส่รถกดมาต่อหลุดไปแล้วมีคนรับอยู่ด้านซ้ายคนนี้กดมากดมากดมาโดนไป19
อุ้ย โอ้ โห
damage แล้วเขาลงรถมาชนที่หินไว้อีเจ ต้องวัดแม่นแล้วท่านผู้ชมครับฮิคาริจังหวะนี้เป็นน็อกสแมัชได้ต้องวัดแม่นแล้วครับมิทาริอุสไม่มีทางเลือกครับมิทาริอุสและเอแคทบอกผิดตรงใกล้ๆเอแคทกระโดดลงมาไม่ได้ยิงโค้ชมาโคไปน้องเอแคททำอะไรวะน่าถามจริงเหลือเชื่อที่เจตอนนี้เป็นน็อกโค้ชมาโคได้แล้วบอลโลกของมิทาริอุสเหลือคนเดียวครับ
โอ้โห โอ้โหตอนนี้นะครับ2-1นะครับตอนนี้แอฟริกาฟรีได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นตอนนี้ได้ฮิคาริครับ ส่งมาที่มิทาริอุสครับตอนนี้ชุบเพื่อนน่าจะชุบไม่ได้แล้วด้วยครับ
ไม่ได้แล้วพี่ไอครับเขาต่อตัวรอดแล้วครับแล้วสแมัชบอกให้เพื่อนเพื่อนเพื่อน ชุบหน่อยเพื่อน แล้วมิทาริอุสไปเก็บไปแค่จะเกมไป2-1นะ
เรียบร้อย อยู่ที่คิวนี้ครับ
เฮ้ยแล้ววิ่งออกมาอย่างนี้เลยเหรอโดนนะวิ่งมาอย่างเงี้ยเล่นใหม่นะ1-1นะ
ใช่ครับ
ถามจริงๆเถอะพี่ก้าปีกทำอะไรอ่ะ
คือมีโอกาสได้ปิด ไม่ปิดนะแต่ก็
ไม่แล้วไม่วิ่งออกมากันได้ไงอ่ะเพื่อนยัง cover ไม่ได้เลยฮะน็อกฟรีนะน่ะ แล้ววงฟ้าเดินประชิดใส่มิทาริอุส อีเจ smoke ตัวเองแล้วเดินนำหน้าเข้ามาโค้ชมาโคน่าจะแจ้งตำแหน่งเพื่อนแล้วผมว่าเพราะโค้ชมาโคคานอยู่ใกล้ๆครับโค้ชมาโคคานอยู่ใกล้ๆกับอีเจบอกรำคาญยิงทิ้งไปก่อนเลยแล้วอีเจเห็นใน
ใช่ครับ
smoke นอน แล้วมิทาริอุสเล็งเหมือนกันอู้แล้วเล็งไปที่โค้ชมาโคครับแต่ว่าเขาออกไปทางขวาแล้ว
โอ้โห
แล้วพีไฟเข้าไปนะศพแล้วเผยตำแหน่งมาอีเจโดนวงฟ้าพี่อาร์ตดูเลือดเหลือ55พลาดแล้วครับ แล้วขาวหลบเข้าในสโมกมาอีเจนอนมาได้แฟดมาโถมไปข้างในอีกลูกหนึ่ง
อุ้ย
วงฟ้ามามิทารุษขาวเข้าสโมกมา
อุ้ย
อีเจตั้งเป้ารอตอนนี้ในทีม
โอ้
มีหัวใจแต่เป็นแอฟริกาฟรีครับ
โห โอ้โหท่านผู้ชม ใส่แอฟริกาฟรีไปเลยเปลี่ยนใจวิสุดท้ายฮะ
นะ